สวัสดีครับ พบกับผมช่องตาพลสวนไผ่นะครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศของความแห้งแล้งนะครับ กำลังจะเข้ามาถึง เป็นสัญญาณแห้งแล้งแล้วนะครับ ต้องขนน้ำมาให้งัวควายนะครับ วัวควายก็ โอ้ บ่มีน้ำกินแล้วนะครับ ยืนสลังมือหันหลังนะครับ เห็นบ่ สภาพบ้านเฮานะครับ ตอนนี้ก็ออกค่อนข้างจะแห้งแล้งเนาะ ดูเหมือนว่ามันจะ แต่ว่าครึ้มๆ นะครับ แต่ว่าก็บ่เฮ็ดให้ฝนตกเด้ แต่เห็นว่าหลายพื้นที่ก็ฝนตกนะครับ แต่ว่าของศรีสะเกษนะครับ อุทุมพรพิสัยบ่เห็นมีย้อยเลยนะครับ พบกับความแบบนี้แหละนะครับ แห้งแล้งนะครับ ความแห้งแล้งกำลังมาถึงนะครับ มื้อนี้ดีเด้ แต่ว่ามันเป็นสีเงาๆ แต่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เงาๆ ก็หมายความว่าเป็นภาษาอีสานนะครับ เงาๆ ก็คือฟ้าครึ้มเหมือนกันต่อไป ฟ้าครึ้มๆ สลัวๆ มัวๆ อยู่แบบนี้แหละนะครับ ก็เหมือนฝนตก แต่ว่าก็บ่เห็นตกนะครับ ก็เลยตาพลเลยต้องเอาขนน้ำมาให้งัวควายนะครับ เพราะว่าหนองสาก็แห้งแล้งหมดแล้วนะครับ จำเป็นนะครับที่จะต้องขนน้ำมาให้วัวควายเนาะ ดีหน่อย ดีหน่อย เอาน้ำไปให้กินนี่เว้ย โอ้ย จะอีกเลย เรียบร้อย สภาพแห้งแล้งกำลังจะมาถึงนะครับ ตอนนี้กำลังแห้งนะครับ อยู่ศรีสะเกษเฮานะครับ จำเป็นนะครับที่ต้องเอาน้ำมาให้งัวควายนะครับ เพราะว่าในสามันก็แห้งๆ ไปแล้วนะครับ ในสาก็แห้งพอสมควรนะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็คือถังนี้ก็บรรจุ 100 นะครับ 100 ลิตร มื้อนี้ก็จะกินอยู่ที่ นี่นะครับ สองถัง กินอยู่ที่สองถังนะครับ มื้อหนึ่ง โอ้ ตักได้วะนี่ ใหญ่โพด กินอยู่ที่สองถังนะครับ เพราะว่าจากน้ำบ่อนี่ก็แห้งๆ แล้วนะครับ นี่ นี่ น้ำบ่อนี่ก็บ่มีเลยนะครับ โอ้โห ประมาณนู้นเลยนะครับ บ่มีหยังเลย แห้งเอิดเติดนะครับ ปกติก็ได้บ่อนี่อยู่ ปีนี้นี่แห้งแฮงนะครับ ปีนี้รู้สึกแห้งแล้งมากมาย วิถีชนบทก็แบบนี้แหละนะครับ โอ้ กินเกลี้ยงคูเลย เดี๋ยวเอามาให้ใหม่ครับ บ่อิ่ม บ่อิ่มบ่ โอ้ แสดงว่าบ่อิ่ม เดี๋ยวเอามาให้กินอีก เดี๋ยวเอามา เดี๋ยว เอากิน กิน กินบ่อิ่ม โอ้ บ่อิ่มนะครับ กินหลายแฮง พวกไม่ได้กินสองคู่สามคู่ เอากิน เอากิน บ่อิ่ม เดี๋ยวเอามาให้ใหม่ เป็นวิถีของชาวชนบทเนาะนะครับ อยู่ตรงไฮ่ตรงนาช่วงแล้งๆ นี่นะครับ เพราะว่าหน้าแล้งก็จะเริ่มตั้งแต่ปีแล้วนะครับ ปลายกุมภานะครับ กุมภา มีนา เมษา หนักนะครับ บางปีก็ฮอดพฤษภาไปพุ้นนะครับ ก็จะเป็นการแห้งแล้ง เบิ่งจากภาพ สภาพอากาศก็จะเป็นจังซี่แหละครับ สภาพพื้นที่บริบทของทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ แจ้งออกก็เอางัวควายออกนะครับ ก็ตอนเที่ยงๆ มาจักหน่อยก็แบบนี้แหละนะครับ เอาน้ำมาให้งัวควายนะครับ บางคนก็จูงลงหนองไปแน่ อิหยังประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามีใกล้หนอง บางคนก็หาบน้ำจากหนองได้มานะครับ หาบจากทุ่งไฮ่ทุ่งนา อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา แล้วก็หาบน้ำในหนองมานะครับ อย่างลายหุ่นกำลัง กำลังเอาควายลงน้ำอยู่ในหนองพุ้น พู้นมองเห็นพอไวๆ พุ้นนะครับ ใกล้ๆ พุ้นนะพุ้น รายนั้นก็คือกันนะครับนั่น พู้นนะครับ กำลังเอาควายลงน้ำ เป็นสภาพที่แห้งแล้งนะครับ โบสถ์เฮาเป็นอย่างนี้นะครับ ไป พอแล้ว พอแล้ว กินสองคู่แล้วนะครับ กินสองคู่แล้ว กินไปแล้วนะครับ เนี่ย มื้อนี้แต่งชุดมาแบบบ่แม่นคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้ <laughs> เพราะว่าตาพลมาแต่ธุระนะครับ มาแต่ธุระในเมืองก็พอดีเป็นห่วงงัวควายหลายเนาะ เพราะว่าย้านบ่ได้กิน ยังบ่ได้กินน้ำนะครับ บ่ได้กินน้ำก็เลยต้องเอาใส่รถมาให้กินก่อน เร่งๆ ก็เลยบ่ได้เปลี่ยนชุด ก็ดูเหมือนบ่แม่นคนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ <laughs> ก็ขอเอาท่านไปนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ